สาธุขอให้ลูกได้เลขเด็ดๆด้วยเถิด
เฮ้ยเฮ้ย พูดอะไรนักหนาแสบไปหมดแล้ว
ขูดหาเลขแทงหวยจะเอาเงินไปจัดงานแต่งงานครับ
โอ้ยเดี๋ยวนี้แต่งงานเขาใช้เงินไม่แพงแล้ว
แพงครับ
ไม่แพง
แพงครับ
ไม่แพง
แพง
ไม่แพง
แพง
ไม่แพง
แพง
โอ้ย รอแป๊บหนึ่ง ไอ้หนู
สวัสดีค่ะ พี่สายจากร้านวรรณดาเวดดิ้งค่ะ จัดงานสวยจบครบพิธีงบไม่บานปลายเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ
Backdrop มีปะ
มีค่ะ
ป้ายชื่อมีไหม
มีค่ะ
ปูพรมมีหรือเปล่า
มีค่ะ
ขาตั้งรูปมีปะ
มีค่ะ
พิธีสงฆ์อะ
มีค่ะ
โต๊ะหมู่มีไหม
มีค่ะ
ธูปเทียนมีหรือเปล่า
มีค่ะ
สายสิญจน์มีไหม
มีค่ะ
หมอนฟักทองมีปะ
มีค่ะ
กระโถนพระมีไหม
มีค่ะ
ฉากพิธีมีไหม
มีค่ะ
เก้าอี้ผู้ใหญ่มีไหม
มีค่ะ
พรมพิธีมีไหม
มีค่ะ
พานขันหมากมีไหม
มีค่ะ
พานสินสอดมีไหม
มีค่ะ
พานแหวนมีไหม
มีค่ะ
พานรับไหว้มีไหม
มีค่ะ
พานเชิญขันหมากมีไหม
มีค่ะ มีค่ะ มีค่ะ
มงคลแฝดมีปะแป้งเจิมมีไหม ขันน้ำมนต์มีไหม
มีค่ะ
หอยสังมีปะ
มีค่ะ
มาลัยบ่าวสาวมีปะ
มีค่ะ
พานดอกไม้มีไหม
มีค่ะ อ๋อ แล้วชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวมีหรือยังคะ
ไม่มี
พี่สายแถมให้ด้วยค่ะ
จริงเหรอครับ
เดี๋ยวค่ะ พี่สายแถมแต่งหน้าทำผมบ่าวสาววันงานให้ด้วยนะคะ
จริงเหรอฮะ ที่รักแต่งงานกันนะ
ทั้งครบทั้งถูกขนาดนี้ต้องหานางไม้มาแต่งงานด้วยสักคนแล้ว
วรรณดาเวดดิ้งจัดงานแต่ง งานสวยจบครบพิธีงบไม่บานปลาย จะแต่งงานโทรมาปรึกษาพี่สายได้นะคะ